ครับ
ก็ทริปนี้เป็นทริปเจ้าพระยา ท่าจีน
ท่าจีน
ขึ้นเขาโจดนะครับ
แต่ว่าก็ต้องยกทริปนี้ให้เป็นทริปเห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคน เมื่อเราได้สัมผัสลิ้มรสเห็ดโคนที่เรา ได้เจอเนี่ยที่เพื่อนๆได้กินด้วยกันเนี่ย
ครับ
ทำให้นึกถึงเพื่อนที่ไม่ได้มา
นั่นเลยสิ
แล้วยังคิดว่าเพื่อนที่ไม่ได้มาตัดสินใจผิดนะ
น่าจะตัดสินใจผิดผมว่านะ
ตัดสินใจผิด เพราะว่า ไม่ได้มีทุกวันไม่ได้มีทุกเดือน
ใช่ ใช่
ทุกสัปดาห์
ผมว่าปีนึงมันมีครั้งเดียวนะ
แต่ว่า ปีนึงมีครั้งเดียวแล้วไม่แน่ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
สัปดาห์ไหนก็ไม่รู้เวลาไหนก็ไม่รู้
ดูพี่อ้วนดิพี่อ้วนเคยมาเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้สัมผัสแบบนี้
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลยนะหรือเคยเห็นแล้ว
ไม่ถึงขนาดนี้ ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ
ปีกายนี้ มาแล้วไม่มี
ได้ทั้งมาปอกเห็ดล้างเห็ด
อ่า อ่า
โอ้โหสุดยอด
ผมว่า เริ่มแต่เช้าเนี่ยนะเราไปปั่นจักรยานแล้วโอ้โหสุดยอดของบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศตอนเช้าก็มันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่
ผมเคยปั่นเขาใหญ่ที่ขึ้นเขาใหญ่มานะ
เทียบกันไปเปรียบเทียบไปไง
พอมาปั่นที่นี่แล้วที่นี่มีความสุขบรรยากาศมันเป็นของเราไม่ต้องห่วงเรื่องรถยนต์ไม่ต้องห่วงทิ้งสางราสัตว์
นะ อ่า
ธรรมชาติของป่าไม้
อ่า
ของอากาศ
อ่า
มันสดชื่นมันดูดี ก็นึกถึงใครอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาสอย่างเช่นนี้ แต่ที่สำคัญคือเรามีเพื่อนชื่ออุดมทองสุข
สุดยอด
โอ
นำพาเรามาสัมผัสสิ่งดีๆ
้ สุดยอดจริงๆ
โอเคครับ
พูดจบหน่อยดิ
สรุปทริป
เพื่อน ฝากบอกเพื่อนที่อยากจะมาที่อะไรยังไงสักหน่อยดิเอาไว้ต่อหัวมัน
อ๋อ เดี๋ยวรบกวนท่านอาจารย์สวัสดิ์เลย
อืม
ให้ฝากถึงเพื่อนอีกนิดนึง
โอ้โหครับก็อยากฝากถึงเพื่อนๆที่เราได้ชวนทั้งหมดนะครับ
อ่า อืม เดี๋ยวจะไปตัด
แหมทริปนี้ถ้าท่านได้มานะท่านจะมีความสุขมากที่สุด พวกเรานี่ประเมินแล้วเนี่ยโอ้โหความสุดยอด นะผ่านแบบว่าผ่านที่เกรดสูงสุดเลยนะครับโอ้เป็นทริปที่ รับทั้งโอโซน สูงสุดคืออาหารครับเห็ดโคน เมืองกาญ ปีละ1 ครั้งนะฮะดูเมนูอาหารตั้งแต่
ต้มยำเห็ดโคน
ต้มยำเห็ด นะฮะต้มยำเห็ดโคนแกงเห็ดโคนผัดเห็ดโคนโอ้เมนูนี้จะขึ้นเหลาจะไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับแต่เรากินกันแบบ เหลือเฟือนะเหลือเฟืออร่อยนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์อุดมนะครับขอขอบคุณ
เหลือเฟือ
น้องแหม่มนะฮะเป็นกุ๊กให้วันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ
แม่
ลุงอาที่ให้ดูความโอ้ให้ความรักอาท่องนะฮะ
ท่อง
ให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเราดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับที่หลับที่นอนนะฮะยุงไม่ได้ไกลยุงไม่ได้ไต่ลายไม่ได้ตอมเลยนะ
แผล
ลุงทนาย นะครับ ขอจบทริปนี้ไว้ตรงนี้สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้มาปีหน้าให้แก้ตัวนะครับอาจารย์อุดมยินดีต้อนรับนะครับ